กินอะไรอ่ะพี่พลอย ปาท่องโก๋
หลายหน้า
อันนี้ช็อกโกแลต เออ
กรอบปะ
ดีปะ
กรอบอร่อย
อร่อยอะ อันน่ะอันนี้
ผมจะไม่โดนรถเหยี่ยวใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้เขาจอดชิมกันเยอะแยะ
หรอ
เออ
อันนี้คือพี่ใครผ่านให้ชิมหมดเลยเหรอ
ให้ชิมหมดเลยเรียกเลย
เชื่อปะล่ะ สังขยามันจะแบบซอสมันจะใบเตยใบเตยอ่ะ ดีปะอร่อยนะ
อันนี้คือหนึ่งในทีมงานของเรา
แวะมา
ที่ช่วยกันรีวิว
ยืนยันความอร่อยของร้านนี้ค่ะ
ยืนยัน อร่อยจนต้องมาจอดรถแวะเลยใช่ไหม
เย่
พวกผมเห็นพวกพี่ผมบอกเฮ้ยก็เลย ขับฝ่ามาเลย
ขับฝ่ามาเลย
โอ้ ย
แบบถูกกฎหมายเออ
และปลอดภัย
ทำไมอยู่ๆถึงทำมาแบบยากอ่ะ ไม่มีใครทำ อ๋อหรือว่าลองทำกินแล้วก็อร่อยดีก็เลยทำ
คนมักจะสั่งราดอะไรเยอะที่สุด สังขยา
สังขยานม มันไม่ใช่แป้งแบบปาท่องโก๋ปกติป่ะคะเพราะรู้สึกข้างในมันแบบเนื้อมันแบบหยุบหยับมาก ตัวเดียวกันอ๋อ อืม
สังขยาล้วน1อันกับช็อกโกแลตคาราเมล1อันค่ะ
ว้าว
โอ้ยฉ่ำๆเลยอ่ะ
ฉ่ำสุด ชึบ
เดี๋ยวอีกเยอะได้เลย จะถึง
โอ้
ราดซอสฉ่ำๆราดซอสฉ่ำๆ
เห็นความเคลือบกรอบเลยไหมล่ะ
ชินน้ำมัน
อ่า
ขอบคุณค่ะ มันคือปาท่องโก๋ย่าง
ปาท่องโก๋ย่างและข้อดีของการย่างคือมันพองกว่าเดิม
ใช่ กรอบกว่าเดิม
กรอบกว่าเดิมไล่น้ำมันที่ทอดออกมากกว่าเดิมด้วย
ใช่ซึ่งเราก็เลยสั่งมาเป็นซอสสังขยาเป็นตัวที่ขายดีที่สุดแล้วก็คู่ที่เราคิดว่ามันจะอร่อยก็คือช็อกโกแลตกับคาราเมล
อืม ช็อกโกแลตคาราเมล
ชิมสังขยาด้วย
อร่อยมาก
กรอบอ่ะ
อืม
สังขยามีความรสชาติใบเตยสูง
มันจะสูงแล้วใช่ไหม
อืม
ช็อกโกแลตก็โอเคค่ะไม่หวานไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นเนาะ
อืม
แต่ข้อดีคือเหมือน เขาปาท่องโก๋เขาเนื้อดีอยู่แล้วอะ ดูดิ พอยิ่งทอดอะกินร้านข้างๆอะที่แบบทอดก่อนก็ว่าอร่อยแล้ว
อือหือ อือหือ
แบบย่างก็คือยิ่งกรอบกว่าเดิม
นี่อร่อย
อืมอืม
นะ มีความใบเตยสูง หอม
ใช่
แล้วมีรสชาติ
อืม ถ้าใครชอบความแบบใบเตยครีมๆนมๆอะ
อืม
อาจจะไม่ใช่ทางเพราะว่าการที่เขาแบบไม่ต้องมันมากไม่ต้องเลี่ยนมากคู่กับมันเหมาะแล้วอะมันเหมาะกับ
<chuckles>
ปาท่องโก๋ที่สุดแล้วอะ
อือหือ
ก็เลยไม่ทำให้แบบให้มันหนัก
ใช่ อร่อย ขอชิมช็อกโกแลตหน่อย ชอบที่ซอสฉ่ำด้วยอ่ะ
แบบไม่ห่วง
มีในทุกชิ้นไม่ต้องห่วง <laughs> เราต้องเอามาป้ายต่อชิ้นไม่
ใช่อร่อยมาก
สำหรับร้านนี้นะคะปาท่องโก๋ย่างจะมีหลายซอสให้ทุกคนเลือกสรร
อืม
ถ้าซื้อแบบอย่างเราอย่างเงี้ยแบบกินได้เลย50 บาท สามารถเลือกได้สูงสุด2ซอส
อืม
ก็จะมีสังขยา นมข้น ช็อกโกแลต คาราเมล ยำส้ม และยำสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะแล้วก็หน้าขาวที่อยากจะลองเหมือนกัน
<laughs> ปาท่องโก๋ย่างพริกเผาหมูเส้นกรอบ
โกย่างเผาหมูเส้นกรอบ
ชื่อยาวมากแล้วก็
กินให้อิ่มไปเลยแบบนั้นอ่ะ อืม
ก็น่าลอง หรือว่าถ้าเกิดสมมติใครที่แบบว่ายังไม่ได้กินตอนนี้อยากจะได้แพ็คกลับก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็จะแยกตัวจิ้มมาให้
แบบปิ้งปิ้งจิ้ม
ใช่ปิ้งแล้วก็ไปจิ้ม
เฮ้ย กินบนรถร้อนๆอร่อยเวลารถติด
ใช่ นั่นเอง ใช่เลย ใช่เลย ราคาไม่ต่างกันมาก
อืม
50 บาทกับ60 บาท
ใช่ค่ะ ชอบซอสเขาอะนี่กินซอสเขาเยอะนะ อืม เห็นเป็นร้านข้างทางแบบนี้นะเขาได้มิชลินไกด์นะคะตั้งแต่ปี 2018 2019 แล้วก็ในแก๊ปเนี่ยได้ทำซับด้วยก็คือต้องยกนิ้วให้เลย
ใช่ เราด้วยที่ยกนิ้วให้ <laughs> เราชิมแล้วแล้วเราชอบ
เริ่มต้นด้วยดีค่ะ
<laughs> ถ้าสมมติว่าห่อหนึ่งอ่ะมันเยอะนะ50 บาทอันเนี้ยเราแบบแบ่งกินกัน2คนแต่อันหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็แบบแบ่งตัวน้ำ
ใช่
ซอสน้ำราดเนี่ยของแบบอาบุมชอบอันหนึ่งพอชอบอันหนึ่งก็แบ่งกันคนละครึ่งก็กำลังดี ใช่
ร้านอยู่ตรงแถวหัวมังกรเลยค่ะถ้ามาเร็วหน่อยก็จะต่อคิวไม่นานแต่ถ้ามาช่วง peak time หน่อยก็รอคิวไปยาวๆเลยจ้า
เราเคยเห็นอยู่ว่าแถวมันยาวมาก
เราก็เลยรีบมาดักก่อนตั้งแต่เขาเปิดร้านค่ะช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงเริ่มตั้งแล้วเนาะ
ค่ะ
อะไร
เราก็จะกินกันไปเรื่อยๆ
ไม่ซื้อเลยอันนี้เรากลับมากินอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เรามาเพื่อกิน แล้ววันนี้เราโชคดีที่ฝนไม่ตก